เวลาขึ้นเรือต้องไปที่ไหน เวลาขึ้นเรือต้องไปที่ไหน ถ้าปวดฟันจะไปหาใคร ถ้าปวดฟันจะไปหาใคร เราใช้อะไรบอกเวลา เราใช้อะไรบอกเวลา เวลาจะกินข้าวต้องใช้อะไร เวลาจะกินข้าวต้องใช้อะไร ของอะไรที่มีรสเปรี้ยว ของอะไรที่มีรสเปรี้ยว เวลาขึ้นเรือต้องไปที่ไหน ถ้าปวดฟันจะไปหาใคร เราใช้อะไรบอกเวลา เวลาจะกินข้าวต้องใช้อะไร ของอะไรที่มีรสเปรี้ยว